วันที่ 1 สิงหาคม 2568 สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันสตรีไทย ประจำปี 2568 สตรีไทยพร้อมใจสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานอย่างยั่งยืน และทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ณ ห้องรอยัลจูบิลี่ บอลรูมอาคารชาเลนเจอร์ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมอิมแพ็ค เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วันที่ 1 สิงหาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงาน โครงการหลวง 56 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร